ในส่วนของการจัดกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ในส่วนของรายวิชาคณิตศาสตร์ ทั้ง 9 กิจกรรมสอดคล้องกับตัวชี้วัดใดบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ กิจกรรมที่ 1 ค่ะ กิจกรรมสมุดบันทึกตัวเลข สอดคล้องกับมาตรฐานค1.1 ตัวชี้วัดป1/1ป2/1และป3/1ค่ะ กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมไม่มีจุดเริ่มต้น ไม่มีที่สิ้นสุด สอดคล้องกับมาตรฐานค2.2 ตัวชี้วัดป1/1ป2/1และป3/1ค่ะ กิจกรรมที่ 3 ค่ะ กิจกรรมกล่องเขย่า สอดคล้องกับมาตรฐานค1.1 ตัวชี้วัดป1/1ป1/4ป2/1ป2/4ป3/1และป3/5ค่ะ กิจกรรมที่ 4 ค่ะ กิจกรรมกระดาษแผ่นเดียวกับสิ่งของมากมาย สอดคล้องกับมาตรฐานค1.1 ตัวชี้วัดป1/1ป2/7และป3/8ค่ะ และก็สอดคล้องกับมาตรฐาน1ค1.2ป1/1และป3/1ค่ะ กิจกรรมที่ 5 กิจกรรมลูกข่างมหัศจรรย์ สอดคล้องกับมาตรฐานค1.1 ตัวชี้วัดป1/5ป2/7และป3/8ค่ะ และก็สอดคล้องกับมาตรฐาน 2.1 ตัวชี้วัดป1/1ป2/2และป3/3ค่ะ กิจกรรมสร้างอาคารตามแบบแปลน สอดคล้องกับมาตรฐานค1.1 ตัวชี้วัดป1/1ป2/1และป3/1มาตรฐานค1.2 ตัวชี้วัดป1/1และป3/1ค่ะ กิจกรรมนักสืบตัวเลข กิจกรรมที่ 8 นะคะ กิจกรรมพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม กิจกรรมสุดท้ายนะคะ กิจกรรมที่ 9 กิจกรรมเท่าหรือไม่เท่ากันนะคะ สอดคล้องกับมาตรฐานค1.1 ตัวชี้วัดป1/1ป1/5ป2/1ป2/7ป3/1และป3/8ค่ะ และสอดคล้องกับมาตรฐานค1.2ป1/1และป3/1ค่ะ